ทั้งหมดทำความเคารพ
ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้หน่วยการเรียนที่ หนึ่งนะครับเรื่องของประเภทของวงดนตรี ประเภทของวงดนตรีเนี่ยนะครับในโลกใบนี้นะครับมีหลากหลายประเภทมากแต่ที่เป็นนิยมและเป็นที่ยอมรับของคนทั้งโลกคือวงดนตรีสากลนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะได้เรียนรู้ด้วยนะครับแต่นอกเหนือจากวงดนตรีสากลแล้วเนี่ยเราจะได้เรียนรู้วงต่างๆด้วยนะครับแบบ วง เขาเรียกอะไรลูกวงเอ่อของประจำประเทศนั้นๆและในประเภทนั้นๆในประเทศนั้นๆเนี่ยก็จะมีวงพื้นบ้านอยู่ด้วยเข้าใจไหมครับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องนี้กันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคลิปตัวอย่างนะครับที่ครูไปหามาดูจอนี้จอเล็กนิดนึงนะครับวันนี้จอใหญ่มันเสียนะครับไม่เป็นไรครูก็พยายามหาจอเล็กข้างหลังเห็นไหมเห็นไหมครับ
ครับ
เห็นไหมครับ
ครับผม
ฝั่งนี้เห็นไหมลูก
เห็นค่ะ
อ่านะครับอ่ามา อันนี้เป็นการแสดงวงดนตรีนะ ในห้องโถงห้องหนึ่ง เป็นเครื่องดนตรีอะไรไหนบอกคุณดิบอกรวมๆได้เป็นเครื่องดนตรีอะไร
วงดนตรีไทย
เออ เออใช่ครับเป็นเครื่องดนตรีไทยเออ
แค่เพียงเสียงก็เพราะแล้วครับ
อ่าเราเดี๋ยวข้ามไปดูนะ อ่า บอกคุณได้ไหมว่าเป็นวงอะไร
วงดนตรีไทย
เออวงดนตรีไทยและเป็นวงอะไรครับวงประเภทใด
วงมโหรีเครื่อง
อ่าใช่เลย วงมโหรีทั้งคู่เนี่ยคือเป็นวงที่ รวมเครื่องดนตรีไทยก็คือดีดสีตีเป่า ครบหมดทุกเครื่องเลยนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะลองดูเนี่ยถ้าเห็นว่าอ่านนิดนึงแต่ละเครื่องจะมีคู่ของมันมีขลุ่ยสองเลาอ่ามีระนาดสองรางนะครับมีซอสองคันเลยนะครับมันจะเป็นคู่กันนะบอกแบบกว้างๆนะครับนี่คือวงมโหรีคือจะเป็นวงดนตรีที่รวมใหญ่หมดเครื่องดีดสีตีเป่าในวงในเครื่องดนตรีไทยจะ อยู่ในวงมโหรีทั้งหมดดังนั้นเนี่ยวงที่จะงานที่จะใช้เล่นวงมโหรีต้องเป็นงานใหญ่นะ
ใหญ่
ใหญ่นะครับเป็นงานมงคลต่างๆเช่นงานขึ้นบ้านใหม่งาน ทำบุญบ้านหรือทำบุญอะไรใหญ่ๆเนี่ยเขาจะจ้างวง มโหรีมาแสดงซึ่งหาชมได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะเพราะว่าวงที่จะต้องเล่นกันเครื่องเยอะๆคนเยอะๆแบบนี้นะครับก็ต้องเป็นโอกาสดีจริงๆนะครับรู้จักใช่ไหมวงอะไรครับขออีกทีหนึ่ง
วงดนตรีไทย
ประเภทวง
มโหรีเมือง
เออนะครับอ้าว ไปดูคลิปต่อไปครูปิดก่อนเลยครับดูคลิปต่อไปอ้าวต่อมาวงที่สอง อ่าลองดูเลยครับนี่ รู้สึกห้องมันจะดูทำไมครับ
ใหญ่
อ่าใหญ่ขึ้นเป็นห้องโถงนะครับ มีนักดนตรีที่มากมายขึ้นโดยเฉพาะเครื่องสายเห็นไหมเห็นเครื่องไวโอลินเครื่องเชลโลเครื่องอะไรพวกนี้นะครับ หรือภาษาดนตรีสากลเครื่องดนตรีพวกนี้เขาเรียกว่าเครื่องสำลีนะครับอ่ามีเสียงอะไรมาด้วย นี่ นี่นักดนตรีไทยที่เก่งกาจนี่เอาขลุ่ยไทยขึ้นไปบรรเลงด้วยนะครับเขาคืออาจารย์พินิจศรีกินดี อ่า อืม นี่มีเครื่องตีเครื่องเป่าลมทองเหลืองอย่างแซกโซโฟน อ่าลองดูนี่ เป็นเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ อ่า เพลงยามเย็นหรือเปล่าอ่า อันนี้เป็นเครื่องดนตรีไทยแต่ว่าก็เอาไปเล่นกับสากลได้โดยที่เขาเปลี่ยนเสียงนะครับทำเสียงเข้ากับดนตรีสากลนะครับเนี่ยเขาเรียกขลุ่ยสากลอันนี้ครูเสริมไปด้วยนะครับ อ่าพอ อันนี้ ครูเคยบอกไปบ้างแล้ว ชื่อวงอะไรครับ เอ้ยเดี๋ยว เป็น วงดนตรีอะไรครับ วง เป็นวงดนตรีสากลประเภทคือวง
ออเคสตรา
อ่าเก่งมากครับ วงออเคสตรา คือวงที่ เมื่อกี้ครูบอกดนตรีไทยคือดีดสีตีเป่ารวมกันหมดใช่ไหม วงออเคสตราก็เหมือนกันครับ วงดนตรีเออเครื่องดนตรีสากลแยกเป็นห้าประเภทหนึ่งเครื่องเป่าลมไม้สองเครื่องเป่าลมทองเหลืองเครื่องประเภทลิ่มนิ้วเครื่องเอ่ออะไรอ่ะ อ่าให้จังหวะนะครับ เครื่องแล้วก็เครื่องให้จังหวะแบบที่มี ระดับเสียงนะครับมีห้าเครื่องเนี่ยรวมหมดเลยนะครับเป็นวงออเคสตราวงดนตรีไทยมีมโหรีวงสากลก็คือมีวงออเคสตราเข้าใจไหมครับ ถือว่าเป็นวงใหญ่ของวงดนตรีสากลไหมวงออเคสตราเป็นไหมครับ เป็นครับก็ถือว่าเป็นวงใหญ่สุดของสากลเหมือนกันพอเปรียบเทียบง่ายๆ พอเข้าใจไหมครับระหว่างดนตรีไทยกับสากลพอเข้าใจไหมพอเข้าใจไหมครับอ่าโอเค อ้าวต่อมาเราดูของทั้งดนตรีไทยดนตรีสากลแล้วเรามาดูวงดนตรีแบบอ่าพื้นบ้านดูบ้างนะครับ